ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
การเริ่มฝึกลมหายใจเพื่อการผ่อนคลายในขณะที่กำลังมีอาการแพนิคนะครับ ขั้นตอนการที่เราจะเริ่มฝึกการหายใจเข้าช้า ออกเข้าช้าแล้วก็ลึกแล้วก็ออกช้าแล้วก็ ผ่อนลมหายใจนะครับ ก็ ให้กลับมาที่การนั่งหลังตรงก่อนนะครับ แล้วก็ เริ่มหายใจนะครับช้าๆลึกๆเอาช้าๆก่อน สำหรับคนที่เริ่มฝึกก็ช้าๆ ประมาณสัก 5-6 ครั้งก่อนนะครับ จากนั้นค่อยหายใจจังหวะช้าแล้วลึกนะครับ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น
การฝึกลมหายใจ โดยการ สูดลมเข้าทางปาก และเป่าลมออกทางปาก นะครับ จะง่ายกว่าการสูดหายใจเข้าทางจมูก แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทางจมูกนะครับ ความถี่ในการฝึกลมหายใจ เข้าออกช้าๆลึกๆแบบนี้นะครับ ให้ฝึก ตามโอกาสที่มีเวลาว่างจะทำว่างตอนไหนก็ทำเลยครับ หรือจะเป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็ฝึกไปสัก5ชุด เข้า1ออก1นับเป็น1ชุด จากเหตุผลที่การฝึกลมหายใจช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือด ป้องกันไม่ให้อาการแพนิคหรืออาการวิตกกังวลเนี่ยมันขึ้นไปสู่จุดสูงสุด จนทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้ คิดว่าตัวเองจะตาย ต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ลมหายใจเข้า
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล